ค่ะ YuZu ทำอะไรอยู่คะ
นี่คือฉันพ่ออยู่
ทำห้องอยู่เหรอ
ซ่อนอยู่เขาซ่อนอยู่
อ๋อซ่อนอ๋อซ่อนเหรอ ซ่อนอยู่ ซ่อนแม่โอเคค่ะซ่อนแม่อยู่นะแม่ไม่เห็นเลย อ้าวในห้องมีอะไรบ้างเนี่ย ตู้ทำน้ำร้อนเหรอ
เป็นเครื่องกรองน้ำอ่ะ
อ๋อเครื่องกรองน้ำ
อ่ะที่นี่เขาไม่ได้ให้เป็นขวดน้ำเขาให้เป็นเครื่องกรองน้ำทั้งเครื่องเลย
อ๋อ
คือกรองกินเท่าไหร่ก็ได้เลย
ใช่ไหม
แล้วก็เครื่องกรองน้ำที่ทำน้ำอุ่นในตัวได้ด้วย
เออ
โอ้นี่เขาซ่อนด้วยกันเหรอ
ซ่อนซ่อนซ่อนเหรอ
แล้วเดี๋ยวแม่จะหาเราเจอไหมเนี่ย
อืมอันนี้เป็นกล่องแปรงสีฟันเหรอคะ วันเนี้ย
ซ่อนแม่ไม่มิดนะลูก
ซ่อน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 
เราตัวใหญ่แล้วเนี่ย
อุ้ยอุ้ย อ้าวแล้วห้องห้องเป็นยังไงอ่ะ โอ้โหเป็นมุมโอ้โหแน่เราได้ห้องโค้งเนาะ อันนี้เป็นมิกกี้ มินนี่ ก็ห้องโค้งๆกระจกโค้งด้วย ไปดูวิวข้างนอกนิดนึง มีคนมาจอดรถเนาะ เราได้ห้องมุมเนาะโชคดีเลย สวยมาก ก็มีทีวีให้ดู